สวัสดีครับเซลบิวนะครับ ISUZU พานทองนะครับ วันนี้เซลบิวจะมาแนะนำเรื่องกุญแจนะครับผมกุญแจ ISUZU นะครับเดี๋ยวเราจะเป็นยังไงนั้นมาชมกันเลยครับกุญแจแต่ละรุ่นแต่ละดอกนี้นะครับคุณสมบัติไม่เหมือนกันนะครับ เวลาการใช้งานหรือว่าพวกระบบการขโมยแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้ารุ่นไหนเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวเราลองมาชมกันเลยนะครับ ครับผมเรามาเริ่มต้นนะครับกันที่กุญแจดอกแรกนะครับ นี่จะเป็นแค่ เอาไว้ไขกับล็อกประตูนะครับ เวลาจะล็อกเหมาะสำหรับจะเป็นของตัวสปาร์คนะครับแล้วก็ตัว รุ่น S นะครับ เป็นทั้งสี่ประตูแล้วก็แคปนะครับผม การใช้งานนะครับ เพียงแค่ไขอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ ไขที่ประตูครับ ไม่ว่าล็อกหรือปลดล็อกก็ไขที่ประตูอย่างเดียวเลยนะครับ เหมือนกันกับทั้งสองรุ่นเลยนะครับผมเรามาต่อกันที่กุญแจเกรด L ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบกดปุ่มแล้วนะครับ กดปุ่มล็อกกับปลดล็อกนะครับ โดยไม่ต้องไปไขที่ตรงประตูนั้นนะครับ ตัวนี้เกรด Z จะเริ่มเป็นกุญแจรูปแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถล็อกกับปลดล็อกได้ที่ปุ่มได้เลยนะครับ ตัวนี้จะไม่มีเดือยไว้จิ้มกุญแจแล้วนะครับ แต่กุญแจจะแอบอยู่ในช่องนี้นะครับ อีกครั้งนะครับ เวลาสมมุติว่าแบตหมดนะครับ เราก็สามารถใช้ตัวนี้ ไขได้ไปที่ตัวรถได้เลยนะครับ เกรด Z นะครับ ตัวนี้เป็นเกรดรองท็อปนะครับกุญแจก็เหมือนเหมือนกับเกรด Z เลยนะครับผม ที่แตกต่างนะครับ เราสามารถปลดล็อกได้ที่ประตูนะครับทั้งสองฝั่ง ทั้งผู้โดยสารและก็ผู้ขับขี่ได้เลยนะครับ รอบเกรด Z ขึ้นไปนะครับ ตัวกุญแจไม่ต้องเอาออกมานะครับ เพียงแค่อยู่ใกล้กับตัวรถนะครับ อยู่ประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ เราก็สามารถปลดล็อกหรือว่าล็อกในประตูรถได้แล้วนะครับ ง่ายๆครับเพียงแค่สอดมือเข้าไปแล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ เราก็ปลดล็อกตัวรถได้แล้วนะครับปลดล็อกนะครับ เราก็แค่ กดแค่นี้ครับก็ล็อกแล้วนะครับ ก็เดินทางกันมาถึงรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ รุ่นสุดท้ายนี้จะเป็นรุ่นตัวท็อปนะครับ จะเป็นเกรด M นะครับผม จะเพิ่มระบบขึ้นมานะครับ จะเป็นแบบสตาร์ทจากรีโมทได้เลยนะครับห่างระยะเพียง ยี่สิบ เมตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับรถสตาร์ทเองได้เลยนะครับ จากรีโมทนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ จะธรรมดาได้ยังไงนะครับ ครับผมยังไงก็เดินทางจนมาถึงรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นรุ่น M นะครับ เราก็ได้รีวิวตั้งแต่รุ่น S นะครับ มาถึงรุ่น M นะครับผมคุณสมบัติแต่ละกุญแจแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้ายังไงสนใจก็ทักมาหาเซลวิวได้ตลอดนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันให้นะครับ คราวหน้าเราจะมีคลิปอะไรนั้น รอชมกันนะครับ